สวัสดีเด้อลูกหลานพ่อแม่พี่น้อง แม่ยายนงมาอีกแล้วเด้อ มันสิมาเว้าให้ฟังก็คึดฮอดน่ะนะ ก็เลยได้มาเว้าให้ฟัง คึดฮอด โอ้ย เวียกหลาย นั่งๆ นอนๆ ไปเฮ็ดหยังก็อิดก็เมื่อยแล้ว เฮ็ดสวนผักสวนดอกไม้ก็เมื่อยแล้ว ก็เลยสิมาลงคลิปให้พี่น้องลูกหลานฟังซั่นติบัดนี้ แม่นว่าฝันตั้งแต่มื้อพู้น แต่โดนๆ พู้น ตั้งแต่มื้อเลขออกใหม่ๆ เลขออกแล้ว ยามมื้อแลงมานอนก็มาฝันตี 4 แหม มาฝันแหม ก็เลยสิมาเว้าให้ฟังซั่นติ ฝันผู้เฒ่านี่คือมันนอนหลายฝันหลาย มันมาสิฝันซุมื้อแต่นี้ มันจั่งว่างึดเจ้าของ แต่ว่ามื้อบ่ฝันก็บ่ฝันดอกว่า แต่ว่าสามมื้อเรียงกันนี่ฝันติดต่อกันเลยล่ะ บัดต่อมานี่บ่ทันฝันจักเทื่ออยู่ จนว่าฮอดวันที่ 10 ยังบ่ทันฝันอยู่ ฝันสามมื้อแต่ทีแรกพู้นน่ะ ตั้งแต่เลขออกใหม่ๆ ฝันมื้อเลขออกใหม่ก็ฝันซะ ตี 4 ก็ฝันซะ มื้อที่สองก็ฝันอีกซะ มื้อที่สามก็ฝันอีกซะ ฝันคักฝันแหน่ จนว่าเพิ่นว่า แม่ใหญ่นี่เขาหอบถุงฝันมาให้เจ้าผู้เดียวล่ะ คุ้มเนี่ย เขาเอามาโยนบับให้เจ้าโลดว่าซั่น เขาว่า เออ ให้กูฝันโลด มันจั่งสิถืกเลขซั่น เขามาบอกโลดเลยว่าจั่งซี้ คันฮอนบ่เว้าให้ฟังก็อยากเว้านะ ฝันคักฝันแหน่หลายก็ได้พี่น้องเอ้ย ฝันคักฝันแหน่ ฝันสุดสามมื้อติดต่อกันเนี่ย หัวก็บ่ฝัน วางฮอดวันที่ 10 นี่บ่ทันฝัน แต่ว่า 1 2 3 มันฝัน 4 5 6 7 8 9 10 นี่บ่ทันฝัน แต่ว่าฝันมื้อที่สอง มื้อคืนวันที่ 1 ยามมื้อคืนวันที่ 1 เลขออกแล้วแม่นบ่ มาฝันตี 4 สิเข้าวันที่ 2 มาฝันนะ ฝันว่าไปนาเจ้าของหมดละ บ่ไปนาจักเทื่อเด้ ฝันว่าไปนา คลองเก่าคลองหลัง ไปนำคลองเก่าคลองหลัง นาก็บ่คือเก่าดอกนะ มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วบัดนี้มันฝันเห็นคลองเก่าคลองหลัง ฝันว่าไปนาเก่า นาคลองเก่า ไปคลองเก่าคลองหลัง ฝันว่าไปจับปลาอยู่งานนา งุมไปงุมไปงุมไป แล้วมือหนึ่งข้างซ้าย แล้วไปจับได้กบสามตัว จับได้กบสามตัว ข้างขวา มันงุมไปอีก จับปลาสองตัวบัดเนี่ย ข้างนี้มัน ข้างซ้ายมันจับสามตัวกบ ข้างขวามันจับปลาสองตัว ซั่นติ แล้วสิตีว่าจั่งใดหั้นน่ะ เอาไปเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเอ้ยเอาไปเป็นแนวทางซื่อๆดอกเว้าให้ไปเป็นแนวทาง ฝันยังว่าฝัน ฝันก็ยังว่าฝันแปลกๆก็ยังว่า มือข้างขวานี่ไปงุ้มไปงุ้มไป ไปจับได้กบสามตัว จับยกขึ้นได้กบสามตัวข้าง ขวางุ้มไปอีกได้ปลาสองตัวกำใส่กันปลาสองตัว แต่นี่นั่นในความฝันน่ะ ป้าคันแม่ใหญ่ตีแม่ใหญ่ก็สิตีว่า ข้างขวานี่มันกบสามตัวก็สิ อิหยัง เก้าหยัง 93 ติ 93 อันนี้ปลาสองตัวก็ 82 ติ คือจั่งใด คือสิ 92 คือสิจั่งใด ข้างขวานี่มัน กำ กบสามตัวนะ ข้างซ้ายนี่มันคือมันบนล่าง ข้างซ้ายนี่มันกำปลาสองตัวนะ ฝันว่าจั่งซี้ล่ะ เว้าให้ฟัง เว้าให้พี่น้องฟังเป็นแนวทาง ตีเบิ่ง ฝันแปลกๆ ก็ยังว่างุ้มไปข้างขวานี่ก็กำกบขึ้นมาสามตัว ข้างซ้ายนี่ก็กำปลาขึ้นมาสองตัว ซั่นนี่ ก็เลย หูเมียขึ้นแล้วนะ หูเมียตื่น ตื่นขึ้น ตื่นขึ้นก็แล้วไปล่ะ ก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตามหน้าที่เจ้าของยามมื้อเช้า ผู้เฒ่าเนาะ เฮ็ดจะจ้อจะแจ้นำเฮือนนำซานล่ะ บัดนี้ลูกหลานเอ้ย มานอนนำ มาค่ำมานอนอีก ยามกลางคืนมาฝันอีก ตี 4 อีกคือเก่า ยามเก่า บัดนี้ ฝันว่าไปไสบุ เขาให้ไปเขียนเลข เขาเขียนไว้แล้วล่ะ เลขอะ เขาเขียนไว้แล้ว เขาเขียนใส่เลขท้ายรถ เอาเขียน เขาว่า เขียนใส่เลขท้ายรถนี่ล่ะ เขาว่า แต่ว่ายายเหลียวเบิ่งรถมันบ่เห็นรถเด้ เห็นแต่ท้ายมันหม่องเลขอยู่นั่นแหม รถฮ้างๆ ดอก เห็นแต่ท้ายมันหม่องเลขอยู่ เอาเขียน ว่าซั่น ยายเหลียวเบิ่งแล้วเลข 51 อยู่อั่น ท้ายรถ เลข 51 คักๆ อยู่ท้ายรถ เอาเขียนต่อ เจ้าเขียนต่อ มื้อนี้ยายเลยสิเขียนต่อเด้ เขาบอกให้เขียน เขาบอกให้เขียน 45 เขาว่า เขียน 51 แล้ว วันนี้เขาบอกให้เขียน 45 เอาเจ้าเขียน 45 เด้อ เขาบอก ยายเหลียวเบิ่งแล้วเลข 51 อัน มองกล้องอยู่ท้ายรถ วันนี้เขาเลยบอกให้เขียน 45 ยายเลยสิเขียน 45 นี่ มันเลยเอาปากกาเขามาเขียน เขาคุมให้เขียนนะ เอาเจ้าเขียน เขียนว่าซั่น บัดนี้ยายเลย สิเขียนซั่นนี่ ยายจับปากกาเขามา ยายเลยสิเขียน 51 แล้ว ว่าเขาเขียน 51 แล้ว บัดนี้ยาย เขาเลยให้ยายเขียน 45 ซั่นนี่ 45 บัดนี้ยายเลยจับปากกามาสิว่าเขียน ยายเลยเขียนได้เลข 4 เขียนได้เลข 4 พอว่าสิเขียนเลข 5 ยายเลยหูเมีย ยายเลยตื่นก่อน ยายเลยบ่ได้เขียนเลข 5 ได้เขียนแต่เลข 4 มัน51ของเขาเจ้าของมันสิเขียนมันจะเขียนแต่เลข4เลข5เลยบ่ได้เขียนแต่ว่าเขาบอกเขียน4 5ล่ะ ยายเป็นได้เขียนได้แต่เลข4คือสิมันหาคือสิมันหา14แต่นี่คือจังได๋ซั่นนี่ นี่ล่ะไปตีเอา มันเป็นปัญหา มันเป็นปัญหา บัดนี้คืนวันที่3ฝันอีกเด้บัดนี้ เลยอยากเว้าให้พี่น้องฟังซั่นนี่ฟังเด้อ ยายสิลงมื้อนี้ล่ะ มื้อวันที่10ยายลงมื้อนี้ล่ะฝันตั้งแต่วันที่1พุ่น วันที่1ยามโอ้ฝันแต่วันที่1ยามมื้อคืนมันก็เป็นวันที่2แล้วล่ะ มันเป็นวันที่2แล้วมัน ตี4แล้วเนาะก็เป็นวันที่2แล้วล่ะ ฝันตั้งแต่พุ่นล่ะแต่เลขออกต่องวดพุ่นล่ะฝันหัวก็สิมาลงมื้อวันที่10นี่ ก็ยังว่า ฝันคักหลายก็ยังว่าโอ้ย วันนี้ ฝันอีก บัดรุ่น ฝันอีกแล้วฝันว่า เขาเอาปลามาให้ เอาปลามาให้โตใหญ่ใหญ่สิซ้ำไหนเหรอ เทียบแล้วสิแม่นวาง2โลพุ่นล่ะปลาตัวนั้นปลาคอ วาง2โลพุ่นล่ะตัวนั้นตัวใหญ่ที่สุด เอาว่าซั่นเอาตัวนี้ วางไว้เนาะเอาวางไว้ตัวดำปื้อๆอยู่ ปลาคอใหญ่ วันนี้เอาตัวหนึ่งมาอีกตัวทอโป้มือนี่ละเอาเคียงกันไว้ตัวทอโป้มือนี่ละเอาเคียงกันไว้นี่เจ้าอยู่นี่ละ เจ้าสองตัวนี่ละว่าซั่นแล้วมันสองตัวละตัวหนึ่ง วาง2โลตัวหนึ่งสองโป้มือนี่มันปลาคอคือกันเด้ มันปลาคอคือกัน วันนี้ยายก็เลยว่า ย่างไปดำคิมิมคิมิมไปพอไซดอก ผู้น้อยๆดำๆแต่ว่าเป็นผู้ใหญ่อยู่เด้ผู้น้อยๆมุนๆ ผู้ขอรอให้ว่าบักขามขอเดียววันเถอะ ยายเลยถามว่า จักบาทเนี่ย ปลาสองตัวนี่จักบาท10ว่าซั่นว่า10 บาทว่าซั่นว่าเอา10ว่าซั่น อันนี้เอาคือเอาหน่อยเถอะคือตัวใหญ่เถอะเลยว่าที่นั่นเอา10ว่าซั่นว่า ความว่าดิน่ะ ความเขาบอก พูด แล้วบางย่างไปแล้วย่างเขาในดอนยาปปู ย่างไปย่างเขาในดอนยาปูน้ำทางออดออดไปเหลียวเหลียวน้ำอยู่ หังว่าเอาเงินดิหังว่า ย่างไป วันนี้ ไปเลยหูเมียขึ้นก็เลย สิตีว่าจังไหน งวดว่างหัน ฝันว่าเขาโยนเป็ดให้เนาะ เขาโยนเป็ดให้ โยนเป็ดให้เอ้า ว่าซั่นน่ะเป็ดลกขนแล้วยายก็ตีว่า18กับ08นั่นล่ะ18กับ08มันละออก17 ยายก็ซื้อ18กับ08มันละออก17 17ยายมันซื้อ20 บาทหนึ่งแล้วนะมันออก18ยายจะได้หลายอยู่ เอ้ย บ่ได้ทุนเลยว่ะ งวดนี้ล่ะ เขาว่า10ยายจะเอา10ล่ะ กับกบ อยู่มือนี่ สามตัวข้างขวาข้างซ้ายสองตัวเป็นปลา เห็นบ่ฝันน่ะ เขาเขียนเลขท้ายรถนั่นล่ะกับเลขท้ายรถเลขท้ายรถเขาเขียนไว้แล้ว51แต่ว่า บอกให้ยายเขียนอีก45ยายไปเขียนได้แต่เลข4เลข5ยายบ่ได้เขียนมันตื่นก่อน อย่างยังว่า แล้วสิตีว่าจังไดหั่นน่ะลูกหลานพ่อแม่พี่น้อง เอาไปเป็นแนวทางเด้อ ไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ยายฝันเลยมาเว้าให้ฟังฝันจังซี่ล่ะฝันดี ดีฝันเหยียบซุมื้อ เป็นแต่อยากอายฝันดีอะไรก็ได้ ฝันคักฝันเนี่ย อันฝันว่าเว้าก็อยากเว้าให้ฟัง ฝันดีแต่ว่ายายก็สวดมนต์ซุมื้อนั่นล่ะ ซุมื้อนี่เป็นบอกเป็นปัญหา แต่ว่าบอกแต่เก่ามันก็ถืออยู่ที่งวดว่าบอกได้18ตีได้18กับ08แล้วมันออก17ยายมันซื้อ17ลดลงแต้มหนึ่งมันซื้อ20 บาทหนึ่งนะมันก็เลยบ่ได้หลายเนาะ เลยบ่ได้ทุนนะ วันนี้ ยายก็ว่าสินำ10นั่นแหล้วแต่ว่า ตัวอื่นตีเอาเองกับอัน5 51กับ45ที่เขาบอกเขียน45เขาเขียนไว้แล้ว51มันอยู่เลขอยู่อันท้ายรถเห็นเลี้ยวเห็นมองกล้องอยู่51แต่ว่า เขาบอกให้เขียนต่ออีก45ยายเขียนได้แต่เลข4เลข5ยายบ่ทันได้เขียนมันตื่นก่อน นี่ล่ะเป็นปัญหา มันตื่นก่อน เอาไปเป็นแนวทางเด้อลูกหลานพ่อแม่พี่น้อง ให้ว่าแต่ละมื้อนั่น ไปไสเขาก็บ่ให้ไป อยากไปนาเขาก็บ่ให้ไป ยายหนหวย ยายก็เลยมาเว้าให้ลูกให้หลานให้พี่ให้น้องฟังนั่นล่ะ อยู่แต่เฮียนนี่สิลักไปนาจักมื้ออยู่ โอ้ย เอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อ อันนี้บ่แม่นแนะนำให้เล่นการพนันดอกแต่ว่าฝันเลยเอามาบอกให้ฟังไปเป็นแนวทางหามีผู้อยากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลซอยเพิ่น ซอยชาติซอยประเทศ ให้เจริญรุ่งเรืองเฮียงเฮียงเหลืองเหลี่ยม ซอยประเทศเด้อพ่อแม่พี่น้องประเทศเฮายัง ลำบากกากกำ ซอยกันไป ซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้าง ฮักกันแพงกัน คนเฮาอยู่บ่ได้พอ200 ปีหรอกอยู่ได้100 ปีคือคักที่สุดแล้ว เฮ็ดความดีไว้นี่ดีที่สุด สมัยนี้ยังสมัยเจริญ เจริญ เจริญอยู่ แต่ว่าหั้งยาก ยากอยู่แต่ว่าหั้งเจริญ ง่ายหั้งยาก ยากหั้งง่าย สมัยแต่ยายเกิดแต่กี้ ง่ายหมดซุแนว หั้งยากคือกัน หั้งยากหยังที่ยากบ่ฮอดไสเป็น ย่างเอา ย่างเอา อย่างอยากไวที่สุดขี่ม้า สมัยนี้บ่ยากอิหยังก็รวดเร็วทันใจ แต่ว่าหั้งยาก ยากหยังติ ยากนำโรคภัยไข้เจ็บ ยากนำคันสิไปไสก็มีโทรศัพท์ติดมือ คันสิไปไสก็เอาแนวปิดดัง ตั้งแต่กี้สมัยแต่พ่อแต่แม่แต่กี้แต่ยายเป็นเด็กน้อย โอ้ย คันบาดมีดบาดมือ หรืออิหยังบาดมือนี่ เอาขี้ดินทรายมาโพะก็เซาโลด เอาว่าแต่เอามือแหย่ใส่ขี้ดินทรายนี่เซาเลย บ่ได้ใส่ยาหยังยาก บ่ได้กินยาหยังยาก ก็เซาเอง
เอ้า
มีดบาดมือหมู่นี่
บ่ได้เว้าเรื่องฝันแม่นบ่
ฝันก็เว้าแล้ว
เอาเว้าฟังแหน่ ของนั้นยายนงน้อย
เอาเว้าเรื่องฝันติยาย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
สิเว้าเรื่องฝันให้ฟัง
เดี๋ยว
เว้าแล้วเว้าเรื่องฝันว่าหั่นเว้าให้เพิ่นฟังแล้วยังว่าฝันหลายก็เป็นตาหน่ายก็ยังว่า ฝันหลายก็เป็นตาอยากอายก็ยังว่าอยู่ ก็อยากมาเว้าให้ฟังนะยังว่าฝัน ฝันคักฝันแหน่ ฝันตั้งแต่มื้อพุ้นแหม ฝันคักฝันแหน่ ฝันเอาคักๆแน่ๆ ฝันว่าไปนาโคกเฮาพุ้นนะนางน้อย ไปนาโคกเฮาพุ้นแหม ไป เพิ่นมาถามเลยสิเว้าเพิ่นฟังอีกดอก
จ้ะ จ้ะ
เว้าให้เพิ่นฟัง เพิ่นว่า ไปนาโคก แล้วไปงุมปลาอยู่คลองเก่าคลองหลังพุ้นน่ะ ฝันเห็นคลองเก่าคลองหลัง แล้วไปงุมปลา งุมปลานี่ล่ะ มือขวามันจับกบขึ้นมาสามตัว ได้กบขึ้นมาสามตัว มือซ้ายมันจับปลาขึ้นมาสองตัว ซั่นนี้เด้อนี่ จับขึ้นมาจังซี่เลยถือมาซั่นนี้ ถือมา
มีทั้งปลา มีทั้งกบ
มีทั้งปลาทั้งกบเลย มือขวาค่ะ มือขวา โอ้ มือซ้ายนี่ถือกบ มือขวาถือปลา ถือปลาสองตัว มือขวาถือกบสามตัว ฝันแปลกๆ บ่ ฝันเป็นตาหน่ายบ่ วันนี้เลยได้ตื่นนี่เลยตื่นมื้อรุ่นอีกยามตี 4 นี่ฝัน มื้อรุ่นอีกตี 4 อีกก็ฝันอีก ฝันอีก ฝันว่าเขาให้เขียนเลขใส่เลขท้ายรถปิกอัพ แต่ว่าคันเก่าเก่า ฝาท้ายห่างห่าง แล้วเบิ่งล่ะ เขาเขียนเลขไว้แล้ว เขาเลยว่าให้ยายนงนี่เขียนต่อ เขาเขียนไว้แล้ว 51
จ้ะ
เขาเขียนไว้แล้ว 51 บัดนี้ เขาเลยว่ายายนงเขียนต่อแหน่ เขียน 45 เด้อ ว่าซั่น เขาว่าเขียน 45 เด้อ ยายนงเลยเอาปากกาของเขาสิมาเขียนต่อ กำลังสิเขียน แต่ว่าเขียนได้แต่เลข 4 หอนว่าสิเขียนเลข 5 มันเหมือนตื่นก่อนน่ะนะ เลยบ่ได้เขียน นี่ล่ะเป็นปัญหา ตื่นก่อน
ฝันที่แรกว่าไปนา
นี่ล่ะเลยตื่นก่อนวันนี้ฝันอีกนี่แต่ฝันมือที่สามอีกเลี้ยงกันเลยเนี่ย ตี 4คือเก่า ฝันว่า เขาเอาปลามาให้ เขาเอาปลามาให้บัดนี้ คันเอาปลามาให้นี่เขาว่าเอาเจ้าเอาตัวนี้ล่ะว่าซั่น ตัวที่มันวาง2 โลนี่ล่ะตัวดำคือหรือปลาคอใหญ่ไหม เขาวางใส่ขี้ดินไว้ วันนี้เอาอีกตัวหนึ่งตัวท็อปโป้มือนี่ล่ะมาให้ <laughs> ท็อปโป้มือมาวางใส่ขี้ดินเฮียงกันสองลำ เอาซั่นจะเอาเท่านี้เหรอซั่นวันนี้นะย่างง้อมๆๆไปผู้เอาให้นะพอไซ ย่างไปทางหอยาบ่ปูพุ่นล่ะ เอาจักบาทอะไรวะนี่10 บาทว่าซั่นเอา10 บาทเท่านั้นล่ะว่าซั่นแล้วบ่มาเอาเงินนี่ล่ะไปเลยนะ
10 บาทติ
10 บาทว่าซั่นว่าแล้วบ่มาเอาเงินล่ะไปเลยบัดนี้ บัดมื้อคืนฝันอีกนี่ลืมเว้าให้เพิ่นฟัง
เว้าอยู่นี่ฝันสี่เที่ยแล้วมื้อนี้
สี่เที่ยนี่สี่เที่ยสิบ่ทันเว้านี่สี่เที่ยบ่ทันเว้านี่สิเว้าเที่ยสี่นี่ลืมเว้าให้เพิ่นฟังว่างั้น
ฝันสี่มื้อแล้วฝันสี่เที่ยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ทันได้ลงคลิปหัวก็มาลง
ฝันสี่มื้ออื่น สามมื้อสี่มื้อ บัดนี้หัวกลับมาลงบัดนี้มื้อที่สี่ฝันมื้อคืนเนี่ยฝันวันที่ 10เนี่ย ฝันว่ามันย่างไปหยังหัวฝันหน่อยๆเนี่ยฝันเพิ่มไปฝันหน่อยๆ ฝันว่าเอาสั่นเงินว่าสั่นเอาจกใส่ถุงยกอันยัดใส่ถุงให้เฮาเงินจะมาเงินจักบาทบ่จักเอาเจ้าเงินมานะ เอายัดใส่ถุงให้เฮาเงิน จะว่าเงินจักบาทบ่จัก นั่นล่ะเท่านั้นล่ะ เลยตื่นขึ้นก็เลยมีเท่านี้ล่ะความฝันก็ได้แล้วฝันคักฝันแนวฝันบ่ได้อยู่ในนอนฝันได้นอนอยู่ดอกตี 4จังฝัน
ฝันบ่ได้อยู่ได้นอน
<laughs> นอนแต่2 ทุ่มนี่ยายว่าแต่2 ทุ่มยาย มื้อตาบ่ขึ้นรถยายนอนแต่ 2ทุ่ม
ฝันบ่ได้อยู่ได้นอนยายแล้วว่า
นอนแต่2 ทุ่มไปตื่นเอา ตี 5ตี 4ฝันอยู่ ตี 4 ครึ่งล่ะตื่น ตี 4 ครึ่งซุมื้อนอนตื่นตี 4 ครึ่งแล้วลุกขึ้นมานึ่งข้าวใส่บาตร ย้านบ่ทันบาตรตื่นตี 4 ครึ่งตื่นเลย มานึ่งข้าวใส่บาตรพระ พระก็กายรวยๆๆมาเฮียนนี่
ฝันมื้อแรก
ฝันจังซี่ล่ะ
ฝันไปนา
ฝันว่าไปนะ
ไปนาแล้วไปได้ปลา
คลิปนี้ก็มีเท่านี้เด้อ
มือหนึ่งจับปลา
มือหนึ่งจับกบมือหนึ่งจับปลา มือซ้ายนี่จับกบสามตัวมือขวาจับปลาสองตัว แต่นี้นะ หางแม่นปลาเข็งนี่ปลาเข็งปลาเข็ง สองตัว หัวแตกๆดอกหัวแตกแดงๆ เห็นแต่เลียดแดงๆอยู่หัว
มีเหรียญแดงเลยบ่
บัดนี้
แต่ว่า5กับ8กับ5นี่บ่หนีแล้ว
แต่ว่าเก้านี่ กับจับกบสามตัวนี่มันสิแม่นเก้ามันสิมาจังได๋ซะเนี่ย
93แล้ว
ฝันนะตีบ่เป็นเลยว่าซั่นว่าปวดหัว คันบอกตัวหรือว่าเขียนเลขใส่ท้ายรถ อันนี้คือตีเป็นอยู่เพราะว่าเห็นเลขเห็นคักคักเลข51เขาเขียนแล้วเขาเขียนไว้ก่อนแล้ว51เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเขาเขียนแล้ว51วันนี้เขาเลยบอกเขียนต่อ45ซะดิเอาเจ้าเขียน45 เลยสิไปเขียน45บัดนี้เลยสิได้เขียนได้แต่เลข4เลข5มันเลยตื่นก่อนแล้วบ่ได้เขียน
เขาเขียนไว้แล้ว 15เนาะ
เขาเขียนแล้ว1 51
51เจ้าเลยมาเขียนเลข4 เลยเป็น
นี่เขียน 4เขาเลยบอกให้เขียน
ก็เลยเป็น 1
นะ
เขาเขียนไว้แล้ว51ก็เลยเป็น514เนาะ
จักแล้วเขาเขียนเลยบอกเขียน45ต่อ มันเลยเขียน45มันเลยเขียนในแต่เลข4เลข5ว่าได้เขียน
ก็เลยเป็น 154 514บ่
ตื่นก่อน เลยเป็น 514 เออ
เพราะเขาเขียนไว้แล้ว51 เนาะ
เขาเขียนแล้ว 51เขาบอกเขียนต่อ
514อันล่ะพ่อแม่พี่น้องฟังยายเราฝัน
ตอนนี้ล่ะเด้อคลิปนี้มีเท่านี้ล่ะยายน้องก็ได้ ความฝันก็ได้ก็ว่าแต่อยากหัวฝันดูหลายว่าแต่อยากอายพี่น้องบ้านเมืองนี่หังลงให้เบิ่งหมดทั่วโลกเลย ลงให้เบิ่ง บ่เคยพอเคยเห็นคนที่มาฝัน
ตี
ปานนี้
เบิ่งเอาหาเที่ยมันเป็นหยังบุญเป็น
หามันเป็นหยังบุญเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ลูกหลานเอ้ยพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย
ยายเราฝัน
ผู้ใดมัก คอหวยก็ซื้อเอา ยายน้องก็บ่มักปานใดดอกซื้อทิอยู่เทื่อละ100เทื่อละ40-50อย่างหลายก็200นี่ล่ะ200กว่านี่ล่ะ อ๋อ คลิปนี้มีเท่านี้ล่ะเอาเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ซอยศาสตร์บ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรือง มีเงินหลายๆพิมพ์มาหลายๆเด้อ พ่อใหญ่เอ้ยพิมพ์มาหลายๆลอตเตอรี่มัน ขายได้เงินหลายๆเอามาหลายๆโลด
คลิปนี้ก็
คลิปนี้ก็มีเท่านี้ล่ะเด้
มาฟังยายฝัน ใส่วิจารณญาณเบิ่งเอาเด้อจ้า
อ ใส่วิจารณญาณเด้อว่ามีเข้ามีหลุดเด้อเลขก็ได้
แล้วก็ฝันว่าจั่งซั้นล่ะ ฝันว่าไปนาก็ไปจับกบจับปลา
มีเข้ามีหลุดฝัน ดีวิจารณ์เด
ตีว่าตัวใด้ก็ลองเอาไป้เสี่ยงโชคเบิ่ง
อพี่น้องเอ ย โชคดีเด้
หามันเป็น
อร่ำร่ำรวยรวยหมาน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 สาธุ
มีโชคมีลาภไปซั่น